ก็สวัสดีพ่อแม่พี่น้องชาวไทยทุกท่านพบกับผม Koonkin Castgaming นะฮะและซึ่งวันนี้เราก็จะมาอยู่กับเกม Dragon War เอ๊ะ อ๋อ อันนี้คือ Hill Wither Plus ปุ้ง ปึ๊บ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 โอ้ยกระตุก คือผมเกลียด PVP อะ เออเฮ้ย อืม กระตุกแล้วผมแหลกโอ้ แหลกเอง เฮ้ยไม่เราไม่สามารถเล่นเกมตะลุมบอลได้ เราเน็ตแหลกมากโอ้ยโอ้ยแหลกแหลกโอ้ย โคตรแหลกโอ้กระตุกโคตร เป็นไรที่แหลกอุ้ยมังกรใครวะ อ้าวมังกร ขี่มังกร โป้ง เหลือเวลาอีกตั้ง5 นาที ใครจะไปทำอะไรได้ โอ้โห กระตุกโคตร อุ้ย เป็นอะไรที่โคตรกระตุก โอ้ย เป็นอะไรที่กระตุกโว้ย กระตุก ทำไมผมยังข้ามไม่ได้เลย เช็ดนะ ปึ๊บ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  ตึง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 อุ้ยอุ้ย2 1 2 1 2 1โอ้ God damn it โอ้ยตาย อุ้ยตีไม่เข้า What the fuck are you doing heck ตูไปแจกเขาอย่างเดียวเลยใช่ไหม โอ้กระตุก โอเค รู้แล้ว ว่าโปรเจกต์ Hyper Dimension นี่จะเล่นยังไง อ๋อ ก็ ไปว่าเดี๋ยวผมจะทำโปรเจกต์ใหม่ก็คือ Super Dimension Neptune ซึ่งจะเป็นโปรเจกต์ที่น่าจะกระตุกโคตร อือหือ อืมอืม อืม มังกรฟิสิ อืมอืมอืม อืม เฮ้ยไปไป โอเค ตาย ปุ้งปุ้งปุ้ง อุ้ยไอ้นี่นี่มันร้าย โหแล้วผมไม่ค่อยเก่งวิพีพีด้วย ค่อนข้างมีปัญหาเรื่อง PVP การ ได้เสียเปรียบกับคนอื่นเนี่ย เออกว่าจะตายได้ โอ้ย เดี๋ยวผมได้2คิวตั้งแต่เมื่อไหร่ เอาละเตรียมเข้าสู่ climax time อุ้ย ไอ้นี่นี่ยังไม่จบใช่ไหม ได้ ฮึบปึ๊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 บ ปึ๊บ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 เอื้อ โอ้ย I hate PvP และ I hate my com อุ้ยโคตรแหลก ปึ๊บ ปึ๊บ กว่าจะตาย ได้ My dragon is ready เตรียมพร้อม สุดยอดมังกรจุติ ดราก้อนบีชุด โอ้โห เดี๋ยว เวล2ว้าว เดี๋ยวเราจะไปเอาของจากล็อบบี้ดีกว่า โอ้โห แพ้ ไม่ไงผมไม่ค่อยเก่ง PVP โอเค ก็ขอจบไปเพียงเท่านี้ดีกว่านะครับ ก็สำหรับวันนี้ สวัสดีครับ บ๊ายบาย